ทำไมถึงดื่มอีกแล้วฮะ
แม่
ตีตายนะ
ผมดื่มไปโหลเดียวเองแม่ชอบตีหนูเรื่อย
แย่จริงๆเลย
รู้ไหมว่าเมื่อไหร่ที่คนตายมากที่สุด
เลย เอามาขึ้นรถ
ไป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 ได้แล้ว
วันปีใหม่คริสต์มาสหรือ วันอะไรแบบนั้นน่ะ เพราะว่าพวกเขาโดดเดี่ยว ผมคิดถึงคนอื่นที่เหงาเหมือนกัน และมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ในวันแบบนั้นน่ะ ทุกคนดูมีความสุขกันมากเลย ฮ่า ผมก็เลยคิดว่าผมเป็นคนเดียว ทำไมชีวิตผมถึงเศร้าขนาดนี้ ผมอยากทำงานหาเงิน แต่งงานแล้วก็มีลูก ใช้ชีวิตกับครอบครัว นั่นคือความฝันของผมน่ะ แต่เด็กกำพร้าอย่างผม ไม่มีโอกาสนั้นเลย ผมพยายามอย่างหนักที่จะไม่ถูกตราหน้าว่าผมเป็นเด็กกำพร้า ผมพยายามอย่างยิ่ง ที่จะให้ผม พบในสิ่งที่ดี ทำไมนายไม่แค่สร้างครอบครัวนั้น ภาพทั้งหมดของผมมีแต่ผมเอง ผมมองดูพวกเขา และคิดว่า ครอบครัวของผม น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ครอบครัวที่ ผมมองไม่เห็นน่ะ ผมคิดถึงพวกเขา แล้วผมก็เป็นพ่อ แล้วผมก็เป็นแม่ แล้วผมก็แสดง ผมเป็นทุกอย่าง <laughs> ผมเป็นได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
มีอะไรจะช่วยไหมครับ
ยอนซู อ๋อ คุณ คุณทำอะไรอะฮะ อายเขานะ
มาถึงก็ซบเลยวะ เฮ้ย เสน่ห์มันแรงขนาดนี้เลยขนาดบ้านะเนี่ย
ใช่
ผู้หญิงมาถึงซบมันเลยวะ แล้วผู้หญิงบ้าด้วยป่ะไม่รู้อ่ะ
ฉันเดาว่าเขาน่าจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วล่ะถ้าเป็นแบบนี้
เรื่องครอบครัวของคุณนะคะ ฉันหวังว่าฉันจะเดินออกจากครอบครัวของฉันได้ โดยเฉพาะพ่อของฉัน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อ๋อ นี่ของคุณอย่าเอาไปให้เด็กๆนะคะ เออแล้วก็เออนี่ค่ะ นี่อ่ะ ฉันจะไปแล้วนะ
ออกครับ
โอ้ โอ้แล้ววิดีโออ่ะ
เออ โอ้ เดี๋ยวก่อนครับ อ่า นี่ครับ คุณชอบการ์ตูนใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ซื้อมาหรอกนะมันก็แค่วางอยู่
ทำไมคุณถึงให้ฉันเลยคะ
อ๋อเออที่บ้านผมอ่ะมีแบบนี้เต็มเลยเป็นตันเลยครับมีมากมายเลยนะครับเนี่ย
ฉันไปก่อนนะคะ
อ๋อครับ bye bye ครับ ไปละ ไปครับไปครับ bye bye ครับ ได้การ์ตูนมันเป็นลังเลย
เฮ้ย โอ้สุภาพบุรุษไปช่วยเขาถือดิ
เออ เออเออเอ้า
หนักนะ
โอ้
โอ้ยืน
โอ้จริงด้วย เออครับช่วยช่วยยกลังการ์ตูนครับ อ๋อเอ้า
อ๋อ
เออนี่ครับนี่ครับ
ค่ะ อ๋อ
เออครับครับ อืม
มันต้องติดตามผลงาน อืม
รอเดี๋ยว
นั่นเออให้มันได้อย่างนั้นสิ
หยุด จอดก่อน
ติดตามผลงานเออ
จอดก่อนครับ จอดก่อนครับจอดก่อนครับหยุดก่อนครับ
อย่างนั้นแหละ
ทำไมคุณถึง ทำอย่างนั้นที่สถานีตำรวจเพราะอะไรครับ
เออ เออคือเออขอโทษนะคะ มันเป็นนิสัยน่ะเออฉัน
อ๋อ
ฉันก็แค่สงสัยเสียงเต้นหัวใจของคุณนะคะ
เออมันโอเคไหมครับ
ก็ฟังดูแข็งแรงดีนะคะ พ่อแม่คุณให้หัวใจที่แข็งแรงมาให้คุณนะคะ
เออ แล้ว แล้วผม ผมขอเอ่อ ฟังฟังบ้างอะ ขอผมฟังบ้างนะครับได้ไหมครับ
คะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออุ้ย อ๋อ อ๋อ มันเต้นเร็วมากเลย ตุ้ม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  เสียงใส เหมือนเสียงคุณเลยนะครับเนี่ย มันมันใสมากเลย อ๋อ เดี๋ยวกดเลย นี่ป้ายบ้านผมครับจะลงแล้ว โอ้ย
อืม โอ้ยิ้มมัน โอ้ อืม รู้นะว่ายิ้มใช้ตาข้างมอง โอ้ยถ้าทางสดชื่นเนี่ยมีซบมีซบ อยู่บนรถก็ซบอย่างเงี้ยเห็นเห็น โอ้โหซบอย่างนี้เลย พี่ชาว
วางเดิมพันกันเลยดีกว่าอย่ารอช้ามาแล้ววางลงมาวางลงมาวางลงมา
อ่าได้ อ้าวเต็มที่เต็มที่เต็มที่เลย
วางลงมาเลยดิ
คนไข้จุงยวน
วายมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อ้าวเฮ้ย เออเออนี่นี่นี่เป็นความคิดของผมเองนะครับ
ฉันไม่อนุญาตให้คุณเล่นเกมในนี้นะคะเข้าใจไหม
โอ้โหเอานะ
โอ้โหโถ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  เธอไปเดทมาช้าเปล่า
อ๋อ
เธอแต่งตัวน่ารักกับปกติ ธรรมดาดูสวยกว่านี้ถ้าสวมรองเท้าที่มันดีกว่านี้นะ
เออใช่
ตอนมีชีวิต
ในที่สุด ก็ถึงคำขอสุดท้าย
สำหรับฉัน ฉันแค่อยากจะ ทำอาหารมื้อค่ำให้คนที่ฉันชอบน่ะ
บอกมาเลยว่ามีใครบ้างอ่ะ ผมจะไปหาพวกเขาเองอ่ะ
รายชื่อเหรอ อ๋อ อ๋อ คนที่ฉันชอบ เออ
คนที่คุณอยากทานมื้อค่ำด้วยน่ะ
ขอโทษนะ ฉันตอบคำถามได้ไม่เร็ว ทำไมเราไม่กินด้วยกันทุกคนล่ะ
อย่าเสียใจทีหลังก็แล้วกันนะ บอกผมมาว่าเป็นใคร
ไม่หรอกเราก็แค่เอ่อทานอาหารด้วยกันก็พอแล้ว
ผม ไม่ต้องออกไปหาคนอื่น แล้วเหรอเนี่ย แล้ว
อ๋อ ฉันขอเชิญคนอื่นได้ไหม
หึ อ๋อ เออน่าดีจัง โอ้ เออ เอาเดี๋ยวคุณไปแล้วเหรอ อ๋อน่ารักจังเลยคุณซื้อที่ไหนมาเนี่ย เออเอาผมลืมตัวไป ผมไม่ได้เป็นคนเดียวในร่างกายของผม ครับโทษครับ ผมมาทำธุระแถวนี้นะครับ ไอ้ที่ติดผมเนี่ยน่ารักจังเลย
อ่ะอ่ะอ่ะนี่แฟนเธอใช่เปล่า
เออ
เออ คือ
หืม
ฉันเป็นพ่อของยอนซูนะ
อ๋อ สวัสดีครับ ครับ ผมกับยอนซูเราเพิ่งจะคือว่าแบบว่าเพิ่งจะ
ได้เวลาให้ยาแก้ปวดแล้วล่ะค่ะ
ฉันไปหาคนทรงเจ้ามาเขาบอกว่าอีกไม่นานลูกสาวฉันจะได้แต่งงานน่ะนะนี่นายจะแต่งงานกับเธอหรือเปล่า ให้ตอบคำถามมาหน่อยดิ
อะไรนะครับ
จะแต่งเปล่า
จะ
อะ
แต่งงานกับเธอเหรอครับ
เออเออเออ
อ๋อการแต่งงานเป็นความฝันของผมมาตลอดเลยแล้วผมก็อยากมีลูกสองคนด้วยฮะ
อืม
กลับไปห้องได้แล้วค่ะเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยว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  เออเอ
เออ
อคือว่าเออนี่นี่ฉันไม่มีเวลามากนักหรอกนะฉันอยากจะเห็นงานแต่งงานระหว่างนายกับลูกสาวฉันน่ะนะ
เออครับครับดีครับ
ไปสักทีสิ
เออ
จะเอาโอ้ย คือเอา โอ้ดุด้วย
ใจเย็นครับยาซูเขาเป็นพ่อคุณนะ
โอ้ต้องไม่ต้องดุ
คุณจะสอนทำไมว่าฉันทำอย่างกับพ่อของฉันนะฮะ
ผม ผมก็แค่แค่บอกบอกคุณอะ
คุณไม่เคยรู้และก็ไม่เคยเข้าใจว่าชายคนนี้เคยทำอะไรกับฉันไว้บ้าง
แต่เขาก็ยังเป็นครอบครัวคุณน่ะ
คุณไม่เคยมีครอบครัวคุณคิดว่ามันมีแต่เรื่องดีๆแต่ว่ามันไม่ใช่ ฉันไม่อยากคิดเรื่องครอบครัวอีกแล้วมันไม่จำเป็นหรอก ขอโทษนะ ออกไปจากชีวิตของฉันได้แล้ว
เดี๋ยวก็จะหนาวแล้วนะ เราปะรอยขาดได้นี่นา นี่จะทิ้งทำไมกันล่ะ
อืม
คุณก็ยังใช้มันได้นะ แล้วจะทิ้งมันไปทำไมอ่ะ จริงหรือเปล่าล่ะ ฮะ คุณจะทิ้งทีวีด้วยเหรอ
ทำไมคุณต้องสนด้วยว่าผมจะทิ้งอะไรอะฮะ คุณจะได้สิ่งที่ขอ แล้วก็จะมายุ่งกับผมอีกก็แล้วกันน่ะรู้ไหม
มันเก่าแก่มากเลยเนอะดูสิ
โอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
โอ้
อืม
นี่นี่
มาอีกแล้วมา
สั่งมาป่าน
ของเก่าแจ๋ว
อีกแล้ว
นี้เหรอ
เลยทีเดียว
มาอีกแล้ว
เนี่ย
นะเนี่ย
เออสวัสดีจ้า
โห
โอ
นี่เธอทิ้งของพวก
้ยชอบของเก่า
ขอบคุณนะขอบคุณ
นั้นเหรอโอ้
แจกแจกเออมาดูของเก่า
ของดีๆทั้งนั้น
ด้วย
น่า
นี่ของ
เลย
รัก
เก่านี่
จริงๆเลย
จริงๆดีจริงๆ